Onsen ปั๊มน้ำรุ่นใหม่ ON-450 โมเดลญี่ปุ่นแท้ ตัวเล็กสเปคแรง หน้าปั๊มใหญ่ขึ้น รีดน้ำได้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น จ่ายน้ำสม่ำเสมอทั่วทุกจุด ระบบปั๊มน้ำแบบออโต้ เปิดปิดอัตโนมัติเมื่อใช้งาน ใบพัดทองเหลืองแท้ ไม่ทำให้เกิดสนิม ชิปเซ็ตอินเวอร์เตอร์รุ่นใหม่ ช่วยจัดการพลังงานไฟฟ้า ทำให้ประหยัดมากขึ้น คีบระบายความร้อนรุ่นใหม่ เย็นขึ้น ทำงานได้นาน จ่ายน้ำสม่ำเสมอ ทั่วถึงทุกจุด ด้วยถังแรงดันขนาดใหญ่ ฝาครอบแบบพลาสติก ABS ทนแดดทนฝน เสียงเงียบ ดูดลึก ดูดแรง ไม่ว่าจะเปิดเยอะพร้อมกันแค่ไหน น้ำก็ยังแรงไม่มีตก มอเตอร์แบบ brushless คอยล์ทองแดงแท้ 100% พร้อมกำลังไฟ 450 วัตต์ ส่งน้ำได้สูงถึง 40 เมตร และยังดูดลึกได้ถึง 9 เมตร ปริมาณน้ำ 40 ลิตรต่อนาที ขนาดท่อนำส่ง 1 นิ้ว หากท่านใดสนใจสามารถติดต่อสอบถามและสั่งซื้อได้ที่ inbox เลยครับ